สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่เข้ามาเยี่ยมชมช่องของมาดามเอฟทุกๆคนนะคะวันนี้มาดามจะมาแนะนำผลิตภัณฑ์แก้ปัญหาสำหรับผมคนที่ชี้ฟู ผมเป็นรอน ผมที่ขาดน้ำหนักผมที่หลังสระแล้วก็จะพองฟูเพราะว่า เป็นคนที่ผมหยักโศกผมเป็นรอนผมฟูอ่ะพูดง่ายๆ นะมาดามก็เป็นคนหนึ่งที่ มีปัญหาผมชี้ฟูเป็นรอนขาดน้ำหนักก็คือผมฟูอ่ะสรุปเป็นสาวผมฟูผมหยิกผมฟูแต่ไม่ใช่หยิกจนหยิกหยักโศกอะไรขนาดนั้นแต่ไม่ใช่แต่ก็คือก็เป็นคลื่นแหละแต่ผลิตภัณฑ์ที่จะมาแนะนำในตัวนี้ก็คือผมที่เป็นคลื่นเป็นหยักโศกก็คือสามารถใช้ได้เหมือนกันนะคะตัวนี้ ก็จะเป็น จะมา พูดเข้าเรื่องกันเลยเนาะก็จะเป็นแชมพูนะคะแชมพู conditioner นะคะ ก็คือเราในชีวิตปกติเมื่อเราถึงเวลาที่จะสระผมนะคะเราก็จะใช้แชมพู conditioner ตัวนี้เป็นของ John Frieda นะคะ2ตัวเลย แชมพู นะคะ conditioner นะคะก็คือสระผม2ครั้งตามด้วย conditioner 1ครั้งหรือใครจะสระผม3ครั้งแล้วก็ conditioner 1ครั้งก็ได้สำหรับมาดาม3ครั้งแล้วก็ conditioner ตามอีก1ครั้งนะคะเมื่อเราสระผมแล้วเช็ดผมให้พอหมาดพอมันแบบแห้งหมาดๆแล้วนะคะเราก็จะมาใช้เป็นผลิตภัณฑ์ของ John Frieda เหมือนกันนะคะเป็นสเปรย์ตัวนี้นะคะเขาเคลมไว้ว่า 3 days strength นะคะก็คือมันจะทำให้ผมเราเนี่ยเรียบตรงไป3วันเลยนะคะ อันนี้จริง confirm นี้มันจริงๆ แล้วก็ตัวนี้นะคะจะเป็นเซรั่ม hair serum นะคะสำหรับป้องกันความร้อนของ John Frieda เหมือนกันตัวนี้นะคะเราก็จะใช้วิธีการคืออย่างที่บอกเมื่อเราสระผม ด้วยผลิตภัณฑ์ตัวนี้ Frizz Ease นะคะเขาจะเขียนไว้เลยว่าเป็น Frizz Ease นะคะก็คือแก้ปัญหาบรรเทา คนผมฟูผมหยักโศกผมเป็นรอนให้เรียบตรงนะคะไม่ให้มันชี้ฟูมันฟรีซคือไม่ให้มันเป็นอย่างนั้นนะคะ หลังจากที่เราใช้ตัวนี้ไปแล้วเราก็จะเอา พอเราเช็ดผมคือเช็ดผมเราจนมันหมาดคือไม่ต้องถึงกับแห้งจนมันหมาดแล้วเราก็มาตามด้วยเรามาชโลมด้วยเซรั่มนะคะเซรั่มป้องกันความร้อนตัวนี้นะคะเราก็จะชโลมให้ทั่ว เส้นผมของเราคือให้ทั่วเลย ยังไม่ต้องแบ่งผมเป็นช่อๆก็ได้เราก็ชโลมให้ทั่วแล้วเมื่อ แล้วเมื่อเราจะไดร์ผมคือจริงๆแล้วผลิตภัณฑ์ตัวนี้ไม่จำเป็นต้องใช้ที่หนีบผมก็ได้เพราะการที่เราจะต้อง ยืดผมทุกๆ6เดือนมันก็เป็นการทำลายเส้นผมของเราอีกทางอีกหนึ่งทางเหมือนกันหรือการที่เราจะต้องเข้าร้านทำผมแล้วก็หนีบผมแบบให้เขาไดชนิดที่ว่าไดให้จี้ไปที่เส้นผมเราเลยแบบนี้หรือไม่ก็ใช้ที่หนีบผมที่แบบ เซตไฟให้ร้อนมากๆอ่ะ แล้วหนีบกันจนแบบเป็นควันเนี่ยมันจะเป็นการกระตุ้นให้ผมเราเสียมากมากมากคือเร็วขึ้นมากขึ้นนะคะตัวนี้ที่มาแนะนำทั้งหมดเนี่ยมันช่วยได้นะเพียงแค่พอเราแบ่งผมไปแล้วเช่นว่าเราแบ่งผมสมมุติว่า เป็นหวีสำหรับที่จะมาไดผมหรือนี่ไดผมหรือหนีบผมนะคะ เพื่อนๆก็เลือกเอาเลยว่าจะแบบจะเอาหนีบหรือจะเอาไดจริงๆผลิตภัณฑ์ที่แนะนำในตัวเนี้ยจริงๆแค่ไดนี่มันก็อยู่แล้วนะคะ เมื่อเราชโลมเจ้า เซรั่มป้องกันความร้อนตัวนี้ไปแล้วนะคะเราก็มาเอาตัวเนี้ยที่บอกว่าเป็นสเปรย์เนี่ย ก็สเปรย์ลงไปเลยไม่ต้องเยอะนะแค่ สอง สามครั้งก็พอสเปรย์ให้มันทั่วแล้วเราก็ตามด้วยเอาไดร์นี่แหละไดร์เป่าผมธรรมดานี่แหละก็ไดร์ไปเลย คือไม่ต้องถึงขนาดว่าต้องโอ้ต้องดึงต้องเอาไดร์จี้อะไรขนาดนั้นไม่ต้องนะคะก็คือมันปกติไดร์ อันนี้ยังของอย่างผมมาดามนี่ก็แค่ไดร์นะไม่ได้หนีบนะคะมันช่วยได้เยอะจริงๆวันนี้ก็คือ สิ่งที่มาแบ่งปันกับเพื่อนๆที่มีปัญหาผมชี้ฟูสวยในวันเดียวก็คือ หมายความว่าเข้าร้านเสริมสวยแล้วก็สวยแล้วก็ดีอยู่คนเดียวพอเช้ามาตื่นมาอะไรกันนี่เนี่ยเกิดอะไรขึ้นกับผมของฉันนะคะสิ่งพวกนี้ช่วยได้อาจจะนำไปที่ร้านเสริมสวยแล้วก็บอกให้เขาช่วย ใส่ให้เราหน่อยก็ได้ทุกครั้งที่เขาไดผมเราแล้วก็มันก็คือไม่ต้องเอาไดมาจี้เยอะมากไม่ต้องเอาใช้ ที่หนีบผมที่ร้อนจัดๆมาหนีบจนควันขึ้นคือไม่ต้องเลยมาดามได้ลองแล้วทั้ง4ทั้ง ผลิตภัณฑ์ ตัวนี้นะคะ4ตัวนี้คือไม่ต้องเอา ไดร์มาจี้ที่เส้นผมไม่ต้องเอาที่หนีบผมที่แบบร้อนจัดๆคือควันขึ้นเลยมาหนีบผมเราด้วยนะคะมันช่วยให้ผมเราไม่เสีย นะคะคือเสียช้าลง แล้วก็ปัญหาที่เกิดจากหลังการใช้ถามว่ามีไหม ไม่มีนะ หลังจากที่ใช้ของพวกนี้มาแล้ว1เดือนนะคะ รังแคไม่มีแต่ก่อนเนี้ยเพราะเราอยู่เมืองหนาวใช่ไหมมันก็มักจะ อาบเราจะอาบน้ำร้อนคืออาบน้ำอุ่นนั่นแหละแล้วทีนี้สระผมก็ใช้น้ำอุ่นอยู่ตลอดเวลา มันก็จะเป็นตัวกระตุ้นตัวหนึ่งให้เราแบบเป็นรังแคหนังศีรษะลอก ก่อนหน้านี้มันก็เป็นนะก็ใช้เหมือน Head and Shoulder ก็ช่วยได้ก็ช่วยในการทำให้ขจัดรังแคตามคำสรรพคุณที่เขาบอกเรานั่นแหละแต่ ยังไงมันก็ยังมีอ่ะแต่ พอวันนี้ได้กลับมาใช้แชมพูของ John Frieda ตัวนี้นะคะ เรื่องรังแค หมดไปจริงๆมัน Amazing อ่ะคือมัน ผมหนังศีรษะไม่เป็นรังแคแล้วก็ไม่คันด้วย และแถมยังสิ่งที่ได้กลับมาคือผม ไม่ฟูเป็นอย่างที่ใจเราอยากจะให้มันเป็นนะคะ และไอ้พวกสเปรย์นี้ก็เหมือนกันสเปรย์กับเซรั่มป้องกันความร้อนก็ไม่ได้มีเอฟเฟกต์อะไรกับผมมันเหมือนกัน นะคะผมทำสีใช้ได้ไหมผมทำสีก็ใช้ได้นี่มาดามก็ทำสีผมเองนะไม่ได้เอาแดงไม่ได้เอาอะไรแค่เอาเหลือบๆน้ำตาลนิดๆมันก็ออกมาได้แค่นี้เพราะเราผมดำมาก่อนหน้านี้มันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรก็คือใช้แล้วก็โอเคคือดีอ่ะก็เลยอยากจะมานำมาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆได้ลองสืบเสาะหามาใช้ดูนะคะมันช่วยได้จริงๆวิดีโอแนะนำผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับผมชี้ฟูผมพองฟู วันนี้ก็จบลงแล้วมาดามหวังว่าทุกคนที่เข้ามาเยี่ยมชมช่องของมาดามเอฟจะ enjoy กับสิ่งที่มาดามได้นำเสนอเพื่อนๆในวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ